ใส่ละเฮ้ยได้หยังอยู่บ่
โอ้กุ้ง
ใส่ละเฮ้ยโอ้ย
พูด
ตายบ่าวเถิกได้ มาพอกันอีกแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ FC งานเก่าครับขามสามมาใหม่อีก
สวัสดีครับ
กับสาไก่กันนี่ละ ทีมงานเก่าคลิป ที่เบิ่งไปเห็นเมื่อวานนี่ก็ต้องเก่าเลยละ คนละสาคนละสา แต่ว่ามือนี้มีเพียงขะแยง มือนี้มีเพียงขะแยงมีเพียงแยง ได้หลายละบ่อยป้อง
ได้หลายแล้วหลายแล้วนี่
พ่อที่ล่ะ เอาน้ำลงเอาน้ำลงมานี่ แน่ผมก็เล่าว่าได้หลายแล้วก็ถามเล่าบางหัน อ๋อปลาซิวปลาซิว คุณแม่มันจนวานอันนี้บ่ได้แต่ปลาซิวบ่แม่
บ่
ปลาคอได้หรือบ่ปลาคอใหญ่ได้หรือบ่ยังบ่ทันได้เลยบ่ บ่ เอาสานี่กับสาอันสาเมื่อวานกับสานี่อันไหนสิหลายกว่านะครับเด้อ
มาสวิตมัน
ว่าได้เมา สิได้หลายบ่ตัวนี้แหม
นี่ครับว่าสิเหนือกว่าต้นนั้นอยู่นะครับมื้อนี้
ตัวเมื่อวาน
บ่ทันบก ไปสมบ้าน
บ่
สมมากันมาทันได้อยู่ครับ
บ่
มื้อนี้เลยมาใหม่
อ๋อ
มื้อคืนนอนฝันก่อนเพิ่นว่า
มื้อนี้คือว่าปลาคอใหญ่ใหญ่กว่าเก่าบ่ตัวเมื่อวานที่เขาเบิ่งบ่
นี่แหละพื้นที่ก็มีอยู่ครับ
เอาแล้ว FC ถ้าเบิ่งเด้อเพราะว่าไอ้เมาการันตีแล้ว
ไปล้างป้าแล้ว
การันตีว่าได้ใหญ่กว่าเมื่อวาน
จับหูมึน
<laughs> อ้าว การันตีการันตี ว่าไรคุณทนายครับ จะได้เยอะกว่า สามเมื่อวานไหม
สวัสดี FC บ่าวสวัสดี
คาดว่าบ่อ้าว นี่ครับที่เห็นเมื่อวานกับชุดเก่านะครับเด้อ บ่แม่นคลิปเก่าคลิปใหม่ นี่ครับเพิ่นกำลังป้าแบบใส่เครื่องเลยบางที่พูด นี่ เพิ่นล่างแบบอันนี้เลย โอ้ยนี่ล่ะหมอกินของ คนท่านสมัยแห้ง นี่ โอ้ยใส่ละพูดอุ้ยปลาซิว
งามแห้งงาม
เบิ่ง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 พุ่น ได้หลายได้หลายปลาซิวเด้ก้อย
มันนอนนะมันนอนนะ
ใส่เอา ต้นนั้นในเมาเด้อครับเด้อคลิป นี่ล่ะเจ้าสบับจับปลาคอใหญ่เมื่อวาน นี่เพิ่นใส่น่วมแล้ว นี่ แผนกรุ่นก็มีนะครับเด้อรุ่นอยู่ข้างๆก็มี คือบอกง่ายคือ คลิปนี้เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งต่อจากสาเมื่อวาน นี่ครับปลาคอใหญ่เพิ่นย่างไว้ เดี๋ยวบ่าวโดมซิมมึงแซ่บครับแซ่บ เริ่มสิบกพร้อมแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้วนี่งมหาหยังเนาะครับเนาะ หยังเอ้ย โอ้ ใส่มือจับเลยว่าซั่นนะบ่าวเถิกเพิ่นว่าเพิ่นใส่มือจับบ่ทันว่าหั่นตกทอแขนเพิ่นว่า โอ้ย ลูกมัน รุ่นนะครับเรือรุ่นต่อไป พูน เบิ่งหมาเบิ่งหมาสิกินปลาเด้อพออันปลาพอผมสิไปถ่ายทั้งพุ่นนี่หมา นี่ครับสีมาเบิ่งกันแผนกรุ่นนะครับเด้อ พี่ สีมาเบิ่งว่าได้จักถังแล้ว นี่เพิ่นก็แยกไว้เป็นถังเป็นถังนุ้ย ห่วยใหญ่อยู่ตัวละครับพุ่น ใครอยู่มื้อนี้บ่มีไอ้ศูนย์ถ้าไอ้ศูนย์อยู่ก็ว่าอันปลาเข็งแน่ปลาเข็งแน่เพิ่นว่านะ ใครอยู่ไอ้ศูนย์บ่อยู่ เฒ่าปลาเข็งแน่เฒ่าเพิ่นว่าโอ้นี่ โอ้ย นี่บอกผู้เพิ่นว่าเฒ่าปลาเข็งแน่เฒ่าเอ้ย นั่นนั่นนั่นผู้หนึงนั่นนั่นผู้หนึงเด้อครับนั่นเด้อมาอีกแล้วนั่น เออแผนกฮอ ผัวเพิ่นนั่งอยู่อันข้าง ขอบสาแต่ว่าอันเมียมันมีแต่เอากระเบ้า เบิ่งไว้เด้อตัวนี้ครับคือตลกโป่งห้าเด้อครับเด้อ มวนมวน มวนมวนเด้อเต้นี่ความจริงอีหลีเด้อบาดนี้เด้อ นี่ที่มันสิอยู่หม่องนี้หลายเนาะ เออแมนมันสิอยู่หม่องจังซี่
มันมีถัง
แมน
มันเป็นหม่อง
พอมันมีอันเพื่อยเนาะ
เอากะเฮาเห็นมันอยู่ในหันมันบอกมา
ไปหยัง
ปลาคอปลาดุก
บอก แมนบ่ออกมาอีหลีอยู่นี่ล่ะนี่ เจสีย้อมแล้วบ่ฮือกล้วย มื้อวานเพิ่นคือลงไปขากแถบมื้อนี้เพิ่นคือย่อมเถอะว่า เจอปลาดุกบ่เมียนหึ เจอหยังเจอหยังปลาดุกบ่โยโอ้บ่ว่าแต่สิย่อมติบ่ย่อมติกันนั่น รอบนี้ได้ก้อยปลาซิวแท้รอบนี้ ยังไง แต่ว่าสานี่ปลาซิวหลาย ปลาซิวหลายเอง แม่นมื้อได้ก้อยปลาซิวแท้ ได้ก้อยไอ้เมา ได้ก้อยปลาซิวแท้เนาะไอ้ บ่ ได้ก้อยปลาซิวแท้ละ
อันนี้อยู่ครับ
ปลาสวิงมาสิจับมาดิ ว่าแล้วทั้งคอมันพ่อผู้เบ้า
อย่าบอกลงมาเอง
มื้อนี้ก็มีแต่มวนก็มวนนี่แหละครับ นี่เพิ่นก็เลือกใบตองเด้อครับเด้อนี่เด้อ
เลือกกุ้ง
โอ้บ่ บ่เลือกกุ้ง
ใหญ่
โอ้ได้หลายได้หลาย
โอ้ย มันอยู่ในฝั่ง ถ้าน้ำบกเขาสิสอนเอาดอก จะเบิ่งโตมันจะ
ใหญ่เนาะ แต่ว่าปลาซิวก็ได้ก้อยแท้ล่ะ เอาเทลงไป
ปูได้หน่อยเถอะจัน
พูนอุ้ยเบิ่งที่พูนกุ้งมาอีกแล้ว
อาจารย์คือปูน้อยแท้ คู่ข่อยละนี่
บักหอยกับมีตัวไหน เอาบักหอยใส่น้ำที่นั่ง
คู่ข่อยละ
นั่น เฒ่าอีกแล้ว เฒ่าอีกแล้ว
เออ เฒ่าอีกแล้ว
เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะ เบิ่งติพูน
เอาไปเฮ็ดแนวเนี่ย อุ้ย
ว่าแต่ว่าสิย่างบ่น้อนี่ สิย่างบ่น้อนี่ นั่น ไปแล้ว
ไปทางไหนวะนี่
โอ้ย แก้เสื้อผ้าลงเฮือนบ่
เฒ่าคือกันเนาะ
เฒ่า เฒ่าคือกัน นี่ก็เฒ่าอีกเด้นี่ เฒ่าอีกเด้นี่ ไป เอา เอา เอา
เอาไปปนกินกับผัก
เอา เอา เออ
เอามานี่ มานี่ตัวนี้พี่น้องนี่
ของแท้เว้ย เออ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ใส่ละแนวใส่
โอ้ย
เอามาพี่ไฟฟ้า
ของแท้แฮง
ใหญ่ลงยังไงลงหมดเลย
เถิกเอ้ย ถูเขาเอ้ย ถูเขา ไอ้เมาเนี่ยปลาค่อใหญ่เลยด้วย
ถึงว่าล่ะนั่น ไอ้กบนั่นเด้อ
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ